ตอนนี้หนูไม่รู้ว่าแฟนยังรักหนูอยู่หรือเปล่าเมื่อเช้านี้เขาไปคุยกับผู้หญิงคนอื่นกับหนูเขาพูดน้อยมากเขาไม่รักมึงแล้วจ้า มึงยังไม่รู้ตัวอีกแล้วว่าเขาไม่รักมึงเขาไปคุยกับผู้หญิงคนอื่นนั่นหมายความว่าเขาเบื่อมึงแล้วเขาอยู่เพราะความจำใจเขาสลดสังเวชเขาสมเพชเวทนามึงเขากลัวมึงจะอยู่ไม่ได้เขากลัวมึงจะไม่มีชีวิตอยู่ต่อไป เขากลัวมึงจะทำใจไม่ได้เขาเลยไม่เดินออกจากชีวิตมึงไปเขาก็เลยไปคุยกับคนอื่นเลย คิดได้หรือยัง และที่การยังอยู่กับมึงเนี่ยเพราะว่าเขาเกรงใจมึงเขาไม่รู้จะเลิกกับมึงยังไงเขาไม่รู้จะปฏิเสธมึงยังไง แล้วหนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยถ้ามึงไม่ได้ทำก็จะเลิกมึงทำไม มึงทำแต่มึงไม่รู้ตัวหรือเปล่า เขาต้องไม่พอใจอะไรมึงหลายๆเรื่องสะสมกันมานานแล้วเขาถึงไปคุยกับคนอื่น คนเรามันจะเบื่อต้องมีเหตุผลในการเบื่อ มึงเลิกพูดสักทีว่ามึงไม่ได้ทำอะไรก็สันดานมึงนี่แหละมันทำให้คนเบื่อ คนเราไม่เบื่อสักทีมันจะเดินออกจากชีวิตมึงได้ยังไง ก็เพราะมันเบื่อมันจึงเดินออก ก็เพราะมึงไม่เคยเห็นสันดานตัวเองเลยคิดแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรเลยมึงไม่คิดจะแก้ไขสันดานตัวเองเขาจึงไม่คิดจะแก้ไขมึงเขาเลยแก้ไขตัวเองง่ายกว่าด้วยการเดินออกจากชีวิตมึง ด้วยการไปเริ่มต้นใช้ชีวิตกับคนอื่นดีกว่า มึงเองก็เหมือนกันยอมรับความเป็นจริง ไม่ต้องไปนั่งคิดว่ามึงทำอะไร แต่ตอนนี้เขาไม่เอามึงแล้วมึงต้องเดินออกมา อย่าไปนั่งเสียเวลาหาคำตอบมันเสียเวลามันไร้สาระ มันไม่ได้มีความจำเป็นต่อการใช้ชีวิตของมึงในเมื่อมันจะไปมึงปล่อยให้มันไป มึงจะไปดึงรั้งมันทำไมมันอยากจะคุยใครมึงปล่อยมันคุย มันทำกับมึงขนาดนี้มึงยังคิดไม่ได้อีกเหรอ มันไปนอกใจมึงขนาดนี้ไปแอบคุยกับคนอื่นขนาดนี้มึงยังคิดไม่ได้อีกเหรอ ว่ามันจะอยู่หรือมันจะไป มึงควรไปจากมันตั้งแต่ตอนนี้เดี๋ยวนี้ตั้งแต่วันที่มึงรู้ว่ามันคุยกับคนอื่นแล้วมันไม่คุยกับมึงมันไม่อยากคุยกับมึงมึงควรจะคิดได้แล้ว ทำไมถึงคิดไม่ได้ เดินออกมาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ มึงเดินออกมาจากชีวิตมันให้มันเสียดายมึง เดินออกจากชีวิตมันมา ไม่ต้องไปสนใจ มึงจะไปสนใจกับชีวิตมันทำไม เดินออกมาเลย มึงจะก้ำกลืนฝืนทนกลืนเลือดตัวเองก็ต้องทำ จะต้องกระอักกระอ่วนแค่ไหนก็ต้องทำมึงทรมานวันนี้แต่มึงจะหายเจ็บในวันหน้า แล้ววันหน้ามึงจะมีความสุขกับคนที่ดีกว่านี้ เลิกทุกข์เลิกคับแค้นใจเลิกเสียใจ ถ้ามึงทำได้กลับไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองเมื่อมึงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ดีแล้ววันหนึ่งมึงจะเจอคนดีกว่านี้แล้วมึงจะรักเขามากกว่านี้รักแบบไม่ต้องทนทุกข์ รักแบบไม่ต้องเสียใจรักแบบไม่ต้องร้องไห้น้ำตาไหล รักเพราะความพึงพอใจที่มีต่อกันและการเสมอภาคกันด้วยความรักด้วยความเอ็นดูรักใคร่ต่อกันไม่ใช่คนหนึ่งมากคนหนึ่งน้อย จนเดินมาสู่ความล่มจมล้มเหลวในการใช้ชีวิตคู่ของมึง เดินออกมา ไปทนทำไม ทนไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น แล้วจะไปทนทำไม มึงไปอดทนกับสิ่งที่มึงกำลังจะเดินออกมานู่น อดทนกับสิ่งนั้น อดทนให้ได้ ว่ามึงจะต้องเดินจากลาเขาไป อดทนให้ได้ ต้องทน ทนตรงนั้น อย่าไปทนก้ำกลืนฝืนทนกับความทุกข์ที่มันจะไปแอบคุยกับคนอื่น มึงจะไปทนทำหาอะไร สุดท้ายมึงจะทุกข์ซ้ำๆ แต่มึงกัดฟันสู้อดทนในวันนี้เดินออกจากชีวิตมันมา อดทนวันนี้แต่มึงจะมีความสุขในวันหน้า แต่ถ้ามึงอดทนในการที่จะยืนดูมันคุยกับผู้หญิงคนอื่น มึงจะไม่มีวันพ้นจากความทุกข์ได้เลย เพราะการอดทนนั้นมึงกลืนเลือดตัวเอง แล้วมึงต้องกลืนซ้ำๆจากความเจ็บปวดรวดร้าวนั้น ไม่มีวันเดินออกจากความทุกข์ได้ เพราะมึงยอมทนต่อความทุกข์ทรมานที่คิดว่าไม่อยู่กับเขาไม่ได้ เดินออกไม่ต้องมาละล่ำมาลัก มึงจะร้องร้องไห้ไป แต่มึงต้องกลับมาตั้งหลักใหม่ในการใช้ชีวิต น้ำตาที่มึงร้องไห้ในวันนี้เป็นการเอาน้ำครำออกจากชีวิตมึง น้ำของสกปรกโสโครก น้ำที่เป็นความทุกข์จากกิเลสตัณหาที่มึงไปหลงใหลได้ปลื้มในชีวิตเขา ล้างออกมาให้หมด ล้างออกให้หมด แล้วถ้าหมดแล้วมึงหยุดร้องแล้วอย่ากลับไปร้องอีก เพราะมึงกำลังเตือนสติตัวเองว่าการร้องนี้จะเป็นการร้องครั้งสุดท้าย จะเป็นการร้องไห้น้ำตาไหลครั้งสุดท้าย จะเป็นการเสียใจครั้งสุดท้าย กูจะไม่กลับไปเสียใจเพราะสันดานผู้ชายแบบนี้อีก มึงต้องตั้งสติ เตือนตัวเอง ด่าตัวเอง ข่มใจตัวเอง แล้วเดินออกมากัดฟัน มึงไม่ตายหรอก กูไม่เคยเห็นใครตายเพราะความรัก นอกจากมึงไปตายเอง เดินออกมากัดฟัน เดี๋ยววันหนึ่งมึงจะตั้งสติได้ ทำชีวิตให้คนอื่นมามากพอแล้ว กลับไปทำให้ตัวเองบ้าง มึงใช้ชีวิต มึงต้องตั้งสติในการใช้ชีวิต ตั้งสติในการเดินออกจากความทุกข์ มึงจะไปก้ำกลืนฝืนทนทำไม ตื่น กูเข้าใจความทุกข์เพราะความรักอะ เวลามึงพลัดพรากมันเป็นยังไง กูเข้าใจดี ไม่มีใครเข้าใจดีเท่ากับกูหรอก แล้วกูสอนได้ด้วย กูเจอมาก่อน กูเจอมาตลอด แต่กูเดินออกจากมันได้ กูมีประสบการณ์ กูจึงสอนแก่มึงได้ เพราะกูรู้ว่ามันไม่ตาย เดินออกมา จิกกบาลตัวเองออกมา มึงจะไปทนทำไม กูเข้าใจว่ามันทุกข์ แต่มึงอย่าไปจมกองทุกข์ มึงต้องตื่น อย่าไปคิดถึงเรื่องเก่าๆ ที่มึงเคยไปมีความสุขกัน เลิกคิด คิดแต่เรื่องชั่วๆ ที่มันชั่วใส่มึง มองเห็นโทษของความรักว่ามันเสื่อมได้แบบนี้ มันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงได้แบบนี้ มันเปลี่ยนจากคนหนึ่งเป็นคนหนึ่ง มันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังตีน เปลี่ยนมาในคิดแบบนี้ คิดแต่เรื่องแบบนี้ คิดแต่เรื่องที่ทำให้มึงตื่นรู้ได้ คิดจะทำให้มึงเดินออกจากสิ่งเหล่านั้นได้